สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง กัน สำหรับยูโรนะครับ ไปดู trade setup กันนิดนึง เมื่อวานนี้ trade setup หลักๆนะครับ ก็คือการ short หลังจากที่เราเห็นความพยายามในการ break out ออกจาก balancing area นั้น fail โดยแท่งนี้นะครับเป็น bar breakout จะเห็นว่ามันเป็น bar breakout แต่ปรากฏว่าแป๊บเดียวเองนะครับ move นี้กลับลงมาแล้วมันทะลุจุดเริ่มต้นของการ breakout เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นแบบนี้ปุ๊บเรารู้แล้วว่าความพยายามนี้ยังไม่สำเร็จตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอราคา pullback กลับขึ้นไปใกล้ๆกับ high of the day นะครับ เราสามารถ short ได้เลย ตอนที่ราคาอยู่ตรงนี้แหละนะครับแถวๆนี้ short ได้หมด โดยมี target หลักอยู่ที่ pre market support นะครับ จากนั้นอย่าเพิ่งทำอะไร จบเทรดแค่นี้ เพราะก็อย่างที่เห็นนะครับ กลับขึ้นไปอีกรอบนึงก็จริง แต่ก็เบรกไม่ได้ มันติดอยู่ที่แถวนี้นะครับ โอเค มาสู่วันนี้ area ที่เราจะจับตาเป็นพิเศษก็คือที่ balance high เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้แม้ว่าราคาจะ reject จะยังไม่เบรกก็ตาม แต่ก็สังเกตเห็นว่า seller ไม่ได้กลับเข้ามา active ชัดเจนมากนัก เพราะมัน pull back กลับไป และมันหยุดแค่ support นี้นะครับ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง กลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่ตลาดนั้น balancing อยู่ที่ขอบบนของ balancing area นี้ มันเป็นสัญญาณหนึ่งนะครับ ที่บอกเราว่าโอกาสในการที่จะ break out จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า break out ได้โอเค short term ก็จะเป็น bullish แต่ bullish นี้นะครับ มันจะเกิดขึ้นใน weekly ที่ยังเป็น one time framing down อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตลาดนั้นจะเริ่มมีอาการดีขึ้น เราจำเป็นต้องเห็นราคา break out แล้วต้อง break weak high ออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันทะลุโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันโฮอยู่เหนือ resistance zone นี้ ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์ศูนย์เก้าแปดหก ได้โอเค สถานการณ์ของยูโรก็จะดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าราคานั้น break balancing เจ็ด วัน แต่โดน reject อีกรอบหนึ่งกลับมาทีนี้แหละนะครับ เราอาจจะเห็น seller กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้นก็ได้สำหรับยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์นะครับ หลักๆก็คือการ short เมื่อวานนี้ เนื่องจากว่า short term นะครับเป็น bearish weekly monthly เป็น one time framing down ทั้งหมดนะครับ area ที่สำคัญก็คือที่บริเวณ breakdown นี้ breakdown area ก็คือแถวๆนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ หลักๆคือการ short ที่ initial resistance zone จะเห็นว่ามัน balancing อยู่ที่นี่พักหนึ่งนะครับ แต่พอมันหลุด balancing เล็กๆ ตรงนี้ปุ๊บ ก็สบายใจได้แล้ว มีโอกาสสูงมาก ที่ราคานั้นจะลงไปถึง support ด้านล่าง เพราะฉะนั้น short แถวนี้ target ก็คือที่ pre market support และ initial support หลักๆ แล้วก็คือมีเทรดเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใคร short ไม่ทันเราจะเห็นว่าตอนที่ราคานั้น pull back กลับไปที่ yesterday V P O C V WAP mid point สามารถ short ที่นี่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่า target ก็จะอยู่เพียงแค่ initial support เท่านั้น เนื่องจากว่า range potential มันน่าจะเต็มแล้วสำหรับ intraday time frame นะครับ โอเค กลับมาดูวันนี้ใน short term ตลาดยัง bearish อยู่นะครับ จริงๆ แล้วก็ bearish ทั้งหมดทั้ง สาม time frame นั่นแหละ เพราะฉะนั้นการ short ก็ยังมีโอกาสดีกว่า แล้วการเทรด long side ก็จะมีความเสี่ยงสูงนะช่วงนี้จนกว่า short term bearish จะจบลงด้วยการที่ตลาดนั้น break high ของวันก่อนหน้านะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ ไปดูtrade setup กันเมื่อวานนี้หลักๆก็คือการ short นั่นเองนะครับ พอเราเห็นแล้วว่าราคานั้น break down ลงไปใต้ pre market support แล้ว pull back กลับขึ้นไป ก็คือ area แถวนี้แหละนะครับ โดยเอา stop loss เนี่ย อย่างน้อยที่สุดควรวางไว้เหนือ yesterday V P O C แต่จะดีกว่านั้นนะครับ ถ้าวางไว้เหนือ intraday high หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ พอลงมาถึง initial support ก็สามารถล็อก profit ทั้งหมดได้เลย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเกือบทุกๆตัวนะครับ แล้วก็ทุกๆวันที่เรามา recap เรื่อง trade setup กันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย trade setup ที่ดีที่สุดมันจะมีแค่ trade setup เดียว เนื่องจากว่า range potential มันค่อนข้างแคบนะครับ ถ้าราคานั้นลงไปไกลกว่านี้ ถึง support zone นี้เราอาจจะมีโอกาสในการเทรด long side เนื่องจากว่า short term bias ของเราเป็น neutral นะครับ โอเค มาดูตลาดในวันนี้ ทองคำยังติดอยู่ใน balancing แปด วันนะครับ ถ้าหากว่าไม่สามารถเบรกลงไปใต้ balancing แปด วันนี้ได้ ตรงนี้จะเป็น good trade location สำหรับ buyer ตามกฎของ balance นะครับ ซึ่งถ้าหากว่า buyer กลับเข้ามา active เราจำเป็นต้องเห็นราคาขึ้นไปถึงอย่างน้อยๆใน initial resistance zone ถ้าขึ้นไปไม่ถึงอาจจะเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับว่านั่นอาจจะเป็น weak buyer ซึ่งเมื่อวานนี้เราเห็นมาแล้ว weak buyer เอากลับขึ้นไป ไปต่อไม่ได้ seller กลับเข้ามา active ถ้าวันนี้ buyer กลับเข้ามา active เราจำเป็นต้องเห็นราคาอย่างน้อยขึ้นไปถึง initial resistance zone นะครับ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าทองคำนั้นเบรกแล้ว hold ใต้ balancing แปด วันนี้ลงไปสู่ด้านล่าง short term bias จะต้องปรับเป็น bearish นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เบรก เพราะฉะนั้นเนี่ย bias มันจะเป็น neutral แต่ถ้ามันเบรกมันจะกลายเป็น bearish โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า break support zone นี้ลงไปด้วย หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ถ้าเบรกได้ก็จะ confirm ว่าทองคำใน short term ค่อนข้าง bearish นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับดาวโจนส์นะครับ ก็แน่นอนว่าเรามองหา short setup อยู่นะครับ อย่างที่บอกแล้ว ถ้ามัน pull back ขึ้นไปสักหน่อยเนี่ย short setup ดีที่สุด การที่เราไม่ short เร็วเกินไป ก็เพราะว่าตลาดมัน over extend นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ โอกาสที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือตอนที่ราคานั้นขึ้นไปที่ pre market resistance zone short ที่นี่เลยก็ได้ แล้วเอา stop loss ไว้เหนือ initial resistance zone หรือถ้าใครจะรอนะครับ ก็ต้องรอตลาดมัน balancing พักหนึ่ง จากนั้นพอราคานั้น break down ลงมาใต้ balancing intraday balancing เราก็ short ตอนที่มัน break down นะครับ โอกาสอีกรอบนึง ถ้าจะ short ก็คือ short ตอนที่มัน break pre market support นี้แล้ว pull back กลับขึ้นไปนะครับ จากนั้นเริ่ม take profit ตั้งแต่ initial support ไปเลยก็ได้นะครับ scale out ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง support zone นี้ จากนั้นปิดเทรดได้เลย ไม่มีการเทรด long side กลับขึ้นมานะครับ โอเค วันนี้ตลาดเริ่มที่จะลงมาถึง major support แล้วนะครับ major support เราอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คงต้องลดความร้อนแรงหรือว่าความ aggressive ในการ short ลงหน่อยนะครับ นั่นคือเหตุผลว่า short term bias ต้องปรับจาก bearish แท้กลายเป็น neutral bearish นั่นหมายความว่าอาจจะมีทั้ง trade setup ทั้งฝั่ง long side และ short side ก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้พอราคานั้นลงมาถึงใกล้ๆกับ major support เราอาจจะต้องรอราคา pullback ลึกสักนิดนึงนะครับ ส่วนตัวเนี่ย ตรงนี้หรือไม่ก็ที่ initial resistance zone อาจจะ short ได้ แต่ราคาต้องยังลงไปไม่ถึง major support ถ้าหากว่าราคานั้นลงมาถึง major support แล้ว แล้วเราเห็นปฏิกิริยา buyer กลับเข้ามา active เช่นเราเห็น variance bar พุ่งขึ้น การ short จะถือว่าเริ่มมีความเสี่ยงแล้ว ต้องไม่ short เร็วเกินไปนะครับ ต้องรอ pullback ลึกกว่านี้อีก ความเสี่ยงถึงจะลดลงนะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าดาวโจนส์นั้น break major support นี้แล้วโฮอยู่ใต้นี้ โอเค เราอาจจะเห็น seller กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น แล้วตลาดก็น่าจะ expand range ลงไปได้อีก อย่าลืมว่าภาพใหญ่ monthly เนี่ย ตลาด balance นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังมี gap ให้ลงไปอีกค่อนข้างไกล ถ้ามัน bearish จริงๆ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ